สวัสดีครับท่านผู้ชม เล่นเอาแชมป์ซีเกมเจ้าเหรียญทองล่าสุดนะครับอย่างทีมชาติเวียดนามถึงกับอับอายกันแบบสุดๆเลยครับเมื่อพี่ใหญ่ของอาเซียนอย่างไทยเราครับเรียกได้ว่าเครื่องร้อนช้าหน่อยครับแต่มาทีเดียวครับแข่งไปสองวันก็คว้าเหรียญรางวัลในโอลิมปิกไปได้ถึงห้าเหรียญแล้วครับโดยเฉพาะล่าสุดนี่นะครับได้ครบทุกสีเลยครับวันเดียวมาสามเหรียญได้ทั้งเหรียญทองจากเทควันโดและเหรียญเงินครับที่เรียกได้ว่าช็อกเวียดนามเข้าไปใหญ่เลยครับกับยกน้ำหนักชายในรุ่นหกสิบเอ็ดกิโลกรัมที่เป็นความหวังของเวียดนามเขาด้วยนะครับและปิดท้ายอีกหนึ่งเหรียญทองแดงครับกับยกน้ำหนักหญิงในรุ่นสี่สิบเก้ากิโลกรัมและอีกสองเหรียญก่อนหน้านี้ครับกับเหรียญเงินจากแบดมินตันชายเดี่ยวและอีกหนึ่งเหรียญทองแดงจากมวยสากลหญิงในรุ่นหกสิบหกกิโลกรัมครับทำให้อัปเดตล่าสุดในตอนนี้ครับไทยแล้วครับอยู่อันดับที่สามสิบเอ็ดในศึกโอลิมปิกครั้งนี้ครับโดยผลงานหนึ่งเหรียญทองสองเหรียญเงินและสองเหรียญทองแดงแล้วก็ต้องบอกว่ายังไม่หมดนะครับยังได้ลุ้นเพิ่มอีกครับจากกีฬายกน้ำหนักครับที่ได้ลุ้นอีกสองเหรียญและเทควันโดชายครับมีลุ้นถึงเหรียญทองเลยทีเดียวครับซึ่งดีกรีของนักกีฬาไทยเราครับที่มีดีกรีเป็นแชมป์เอเชียนเกมและรองแชมป์เทควันโดโลกด้วยนะครับรวมไปถึงลุ้นหนึ่งเหรียญทองครับจากกอล์ฟหญิงด้วยครับไทยเราครับได้ลุ้นเลยครับจบโอลิมปิกครับอาจจะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนในการแข่งขันครั้งนี้ก็ได้ครับและสำหรับชาติอื่นๆในอาเซียนนะครับที่ได้เหรียญครั้งนี้ครับก็จะมีทางฟิลิปปินส์ครับที่ได้ไปสองเหรียญทองเลยครับจากกีฬายิมนาสติกชายของเขานะครับและสองเหรียญทองแดงครับจากกีฬามวยสากลส่วนอีกสองชาติที่เหลือครับก็จะเป็นมาเลเซียครับได้ไปสองเหรียญทองแดงจากกีฬาแบดมินตันชายทั้งสองเหรียญเลยครับและอีกหนึ่งชาติอาเซียนครับอย่างอินโดนีเซียที่ได้เหรียญทองแดงจากแบดมินตันหญิงเหมือนกันครับแต่สำหรับแชมป์ซีเกมครั้งล่าสุดเลยครับอย่างทีมชาติเวียดนามรวมไปถึงเจ้าภาพกัมพูชาด้วยนะครับที่โกยเหรียญกันวุ่นวายเลยครับในตอนนั้นแต่พอได้มาแข่งในโอลิมปิกครับแข่งกันไปสิบสามวันแล้วครับเจ้าซีเกมอย่างเวียดนามที่ได้แชมป์สองสมัยซ้อนครับยังไม่ได้เหรียญสักเหรียญเลยครับแล้วก็พอๆกับเจ้าภาพซีเกมเลยครับอย่างกัมพูชาซึ่งตอนแข่งซีเกมครับจัดไปถึงแปดสิบเอ็ดเหรียญทองเลยครับโอ้โหเนี่ยครับชัดเจนเลยครับอับอายหนักกว่าเก่าอีกครับโดนล้อยันลูกบวชแน่ๆครับแชมป์ซีเกมแล้วก็เจ้าภาพซีเกมอย่างกัมพูชาครับงานนี้ครับเวียดนามเขายังดีหน่อยครับเพราะว่าสื่อยักษ์ใหญ่ของเขาก็ยังได้ออกมาพูดถึงนะครับถึงแม้ว่าพวกเขาเองจะน้อยอกน้อยใจตัดพ้อกันยกใหญ่ก็ตามครับแต่ถ้าเทียบกับทางฝั่งของสื่อกัมพูชาครับเงียบกิ๊บเลยครับงานนี้หลังจากที่เอาฮาไปแล้วรอบนึงครับเข้าใจผิดครับคิดว่านักกีฬาว่ายน้ำของเขาครับเข้าเป็นอันดับสามได้เหรียญทองแดงในการแข่งขันว่ายน้ำครั้งแรกเลยครับแล้วก็ต้องบอกว่าทำเอาคนเขมรนี่หลงเชื่อกันทั้งประเทศเลยครับตื่นเต้นดีใจกันยกใหญ่ครับซึ่งความจริงแล้วครับนักกีฬาว่ายน้ำกัมพูชาเขาเองก็เข้าเป็นอันดับสามในรอบคัดเลือกเท่านั้นครับแถมยังตกรอบนี้ด้วยครับหลังจากนั้นครับสื่อกีฬากัมพูชานี่เงียบเป็นเป่าสากันเลยทีเดียวครับเหมือนลืมไปเลยครับว่าสำหรับโอลิมปิกในครั้งนี้ครับกัมพูชา เขาได้เข้ามาร่วมการแข่งขันนี้ด้วยต้องบอกว่าเรื่องนี้ครับโดนชาวอาเซียนนี่จี้หนักเลยทีเดียวครับและสำหรับชาติอาเซียนนะครับที่ได้เหรียญทองมากที่สุดในการแข่งขันโอลิมปิกอัปเดตตอนนี้เลยครับไทยเราครับยืนหนึ่งในอาเซียนอย่างเหนียวแน่นครับจากเหรียญทองของน้องเทนนิสนะครับในกีฬาเทควันโดก็ทำให้ตอนนี้ครับเหรียญทองในโอลิมปิกของไทยครับได้ไปถึงสิบเอ็ดเหรียญทองแล้วครับตามมาด้วยอินโดนีเซียนะครับที่ยังอยู่ที่แปดเหรียญทองครับและฟิลิปปินส์ครับจากการที่พวกเขาได้เพิ่มมาสองเหรียญทองในครั้งนี้ก็ทำให้พวกเขามีเหรียญทองรวมเป็นสามเหรียญทองแล้วครับสำหรับกีฬาโอลิมปิกส่วนอันดับสี่และอันดับห้าครับก็เป็นเวียดนามและสิงคโปร์ที่ได้ไปคนละหนึ่งเหรียญทองครับต้องบอกว่าไทยเราครับก็ยังคงเป็นพี่ใหญ่ในอาเซียนครับยังคงยืนหนึ่งอย่างเหนียวแน่นถึงแม้ว่าโอลิมปิกครั้งนี้จะเครื่องร้อนช้าสักหน่อยครับเอาละครับถัดไปครับเดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียนกันหน่อยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับแฟนๆกีฬาชาวเวียดนามครับตัดพ้อแล้วก็ออกมาบ่นกันยกใหญ่เลยครับที่เจ้าเหรียญทองในกีฬาซีเกมเมื่อปีที่แล้วครับมาแข่งในโอลิมปิกครั้งนี้ผลงานดันเทียบเท่ากับเจ้าภาพอย่างกัมพูชาที่ได้เข้ามาแข่งในกีฬาโอลิมปิกครั้งนี้ครั้งแรกเฉยเลยครับเอาละครับถัดไปครับเดี๋ยวเราลองไปฟังมุมมองความคิดเห็นของชาวอาเซียนของแฟนเวียดนามครับคนนี้ก็ได้เข้ามาตัดพ้อแล้วก็ประชดไว้ว่าในสระว่ายน้ำกีฬาเวียดนามคือที่หนึ่งและวิสัยทัศน์ของผู้นำนั้นเขาก็ไม่รับรู้อะไรอีกแล้วนอกจากอาเซียนต่ออีกหนึ่งเม้นของคนเวียดนามครับก็ประชดประชันเอาไว้ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราคือแชมป์ของสมาคมกีฬาที่เน้นการเล่นเพื่อสุขภาพต่อที่เม้นถัดไปครับก็บอกว่าเวียดนามเป็นพี่ชายคนโตในซีเกมเสมอแต่ก็เป็นเด็กสุดในกีฬาโอลิมปิกอีกหนึ่งเม้นครับก็ตัดพ้อไม่เลิกไม่ลาเลยครับเม้นนี้ชาวเวียดนามก็บอกว่าสุดยอดของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่ดันไม่สามารถคว้าเหรียญโอลิมปิกได้สักเหรียญผู้นำเรามีความสามารถไม่เพียงพอเน้นแต่ลงทุนกีฬาภายในบ้านให้ประเทศไทยอินโดนีเซียมาเลเซียเขาหัวเราะเยาะเราให้อายอีกหนึ่งมุมมองของแฟนเวียดนามครับก็ได้เข้ามาบอกว่าไปแข่งขันระดับโลกเพื่อที่จะได้รู้ว่าเวียดนามอยู่ในอันดับไหนเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆในภูมิภาคซึ่งเราก็อยู่ระดับเดียวกับกัมพูชาอีกหนึ่งเม้นครับก็ได้เข้ามาถามว่าอ้าวท็อปหนึ่งซีเกมทำไมยังไม่มีเหรียญล่ะต่อที่มุมมองถัดไปจากชาวอาเซียนครับก็ได้เข้ามาบอกว่าการแข่งขันโอลิมปิกยังไม่จบและก็อาจจะเป็นไทยที่ไม่แน่พวกเขาอาจจะได้เหรียญทองเพิ่มและขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนในการแข่งขันโอลิมปิกครั้งนี้ต่อกันอีกหนึ่งคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาครับโดยชาวกัมพูชาท่านนี้ครับก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าภูมิใจในฟิลิปปินส์จากกัมพูชาต่อกันที่อีกหนึ่งมุมมองของชาวอาเซียนครับได้เข้ามากล่าวถึงกัมพูชาไว้ว่าทำไมดูเหมือนไม่มีใครจะแสดงความยินดีกับกัมพูชาบ้างเลยทำไมมีเพียงแค่มาเลเซียอินโดนีเซียไทยฟิลิปปินส์ฉันว่าเราควรจะแสดงความยินดีกับกัมพูชาด้วยนะที่เขาได้เข้ามาเป็นส่วนร่วมในการแข่งขันโอลิมปิกครั้งนี้และมาที่มุมมองถัดไปเป็นของชาวเวียดนามครับชาวเวียดนามท่านนี้ครับได้เข้ามากล่าวถึงประเทศไทยเราด้วยว่าประเทศไทยพวกเขาชนะเหรียญโอลิมปิกครั้งแรกของพวกเขาจากมอนทรีออลในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก จนมาถึงแอตแลนตาในปี หนึ่งเก้าเก้าหก แล้วก็ได้รับเหรียญทองครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเก้าหก จนถึงปัจจุบัน ยกเว้นเพียงแค่ปี สองพั พันสิบสอง ซึ่งพวกเขาก็จะมีคนได้เหรียญทองอย่างน้อยหนึ่งคนในทุกฤดูกาลโอลิมปิก ขอกราบจริงๆประเทศไทย พวกเขานำหน้าเวียดนามมานานแล้ว โอ้โห ต้องบอกว่าคอมเมนต์นี้ครับ ถ้าคนเวียดนามได้เข้ามาอ่านนะครับ น่าจะจุกอย่างแน่นอนครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ มาเปรียบเทียบกับประเทศไทย ยิ่งมาเปรียบเทียบก็ยิ่งเห็นภาพเลยครับ ตอนซีเกมนี่ก็ภาคภูมิใจกันยกใหญ่เลยครับ สถาปนาตัวเองเลยครับว่าเป็นพี่ใหญ่ของวงการกีฬาในอาเซียนแล้วครับ แต่ความเป็นจริงเนี่ยครับปรากฏขึ้นแล้วครับ ก็ยิ่งทำเอาชาวเวียดนามครับ ตัดพ้อแล้วก็ออกมาบ่นอับอายกันยกใหญ่เลยทีเดียวครับ ส่วนเจ้าภาพซีเกมอย่างกัมพูชาครับ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เรียกได้ว่าซีเกมครั้งนั้นพาเวียดนามอายจนมาถึงทุกวันนี้เลยครับ ผลงานของเจ้าเหรียญทองกับเจ้าภาพซีเกมอยู่ระดับเดียวนี้ฝากกดกระดิ่งกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับแอดด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ